ถ้าคุณยังไม่มี skill set ชุดนี้เนี่ย คุณไปต่อกับยุค เอ ไอ era ลำบากแน่ๆ เอ ไอ era ก็คือยุค เอ ไอ มันล้ำไปกว่ายุคดิจิตอลอีกนะ แล้วปีหน้าเป็นต้นไปคนจะตกงานเยอะขึ้นอีกประมาณ เราว่าเมืองไทยตอนนี้จำนวนคนตกงานก็ปีละ สองถึงสาม แสนคนโดยประมาณนะอ่านมาล่าสุด ปีหน้าน่าจะเยอะกว่านั้นอีก แล้วกลุ่มคนอายุ สี่สิบ ขึ้นไปอย่าเพิ่งวิตกกังวล เพราะเราเชื่อว่านะ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวหรือว่ามีวงในหรือองค์กรบอกว่า สี่สิบห้า คือวัยเกษียณ จริงๆแล้วเกษียณไม่มีอยู่จริงเพื่อนๆ เกษียณหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ถูกจ้างงานในบริษัทจำกัดหรือในองค์กรที่เราต้องไปรับจ้างทำงาน เราสามารถไปทำอย่างอื่นที่มันคือทางเดินของชีวิตเราอะ่ะ มันคือทางเลือกของเรา skill ที่เป็น baseline baseline คือ skill ขั้นพื้นฐานในตอนนี้ไปจนถึง สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า อารมณ์เหมือนคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต อารมณ์นั้น ตอนนี้มันจะกลายเป็น baseline skill มันคือ เอ ไอ มันคือ digital tools มันคือทุกสิ่งอย่างที่คุณจะสามารถใช้ เอ ไอ เป็น คือทุกคนต้องมีอะเพื่อใช้ในการทำงาน และทำไมองค์กรถึงไม่ค่อยรับเด็กจบใหม่รู้ไหมเพราะว่า เอช อาร์ หลาย ๆ คนบอกเลย พวก talent management ทั้งหลายอะขี้เกียจสอนงานค่ะ เพราะว่าเด็กจบใหม่เนี่ย ถึงแม้มันจะเทพ เอ ไอ มาก็เถอะนะ จะสายวิทย์ เอ ไอ สายเทคโนโลยีมาวิทย์คอมอะไรมา ไม่รับเพราะอะไร เพราะว่าซื้ออีระบบ เอ ไอ เข้ามาเนี่ย มี ไอ ที manager สักคนนั่งอยู่ เซตนู่นนี่นั่นปุ๊บจบเลย มีผู้ช่วยทำงานเอกสารส่ง report ทำอะไรง่ายๆ ไม่ต้องจ้างเด็กจบใหม่ละ เพราะฉะนั้นองค์กรหลาย ๆ องค์กรในช่วงนี้คือ ต้องการจ้างคนที่มีประสบการณ์ทำงานประมาณ สามถึงห้า ปี เพราะฉะนั้นจนแล้วจนรอดบอกกลุ่มน้อง ๆ ที่เพิ่งเรียนจบมา ยี่สิบถึงยี่สิบสี่อะสิ่งที่ควรทำคืออะไร ใส่ในพอร์ตทำงานที่เคยทำมาไม่ว่าจะอยู่ร่วมชมรมอะไรมา เคยพาร์ทไทม์ที่ไหนมาฝึกงานตรงไหนมาเคยทำออนไลน์หรือช่วยอะไรนิด ๆ หน่อย ๆ ใส่ไปใน portfolio ให้หมดฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสคืออะไร คือ soft skill อีทักษะอ่อนนั่นแหละ ทักษะแข็งช่างมัน เอ ไอ ช่างมัน เพราะว่าทักษะ เอ ไอ ทุกคนเรียนรู้กันหมดละ มันกลายเป็นสิ่งทั่วไปแล้วคุณ มันกลายเป็น baseline skill แล้วลงเหมือนตอนคอมพิวเตอร์ยุค .com เข้ามาแรกๆ ใครใช้คอมไม่เป็นก็เตรียมตัวล้มหายตายจากตกงาน เตรียมตัวบริษัทเจ๊งอย่างนั้นนะอารมณ์เดียวกัน เพราะพีระมิดหัวกลับของ soft skill base นะคะที่เป็น core เป็นแผนที่เลย แผนที่ map skill ที่คุณจะต้องมีในยุค เอ ไอ ภายใน สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยเพราะว่าไม่มีใครสามารถแทนคุณได้แน่นอน เนื่องจากว่าคุณคือหนึ่งคน ทุกคนเป็น unique ของตัวเอง เพราะตอนนี้เขากำลังเล็งไอ้พวกที่ไม่มี soft skill นี่แหละ เป็นอันดับแรก ๆ เลย Gen เอ ไอ ได้ไหมถามตอบง่ายๆทำ Data Tools ได้ทำ Excel ไอ้พวก Microsoft อะไรพวกนี้ธรรมดามาก เป็น baseline skill เช่นกัน และอีกอันหนึ่งก็คือ business English ก็คือภาษาอังกฤษธุรกิจ แต่ประเด็นคือ grammar ไม่ต้องเป๊ะ เพราะเดี๋ยวนี้ เอ ไอ ช่วยคุณแล้ว สี่สิบสอง สี่สิบห้า ที่กำลังอยากจะย้ายงาน ก็ใช้ skill พวกนี้ได้เช่นกัน เพราะว่าเราเริ่มต้นมาเหมือนกันเลยนะ ตอนนี้ทุกคนเซตศูนย์คือ เอ ไอ ใหม่สำหรับทุกคนเลยยกเว้นพวกเด็กวิทย์คอมทั้งหลายอามา advanced skill advanced skill คือสิ่งที่จะเหนือไปอีกขั้นหนึ่งสำหรับพวก baseline นะ ก็คือ critical thinking คิดแบบคิดวิพากษ์อะคิดให้มันลึกลงนิดนึงอ่านสถานการณ์ได้ ถ้าไปเรียนเป็นคอร์สยาวๆเนี่ยมันจะมีแบบฝึกหัดให้ทำแล้วมีเป็นขั้นตอน framing เป็นยาว แต่เอาคร่าวๆคือพอที่จะอ่านสถานการณ์ได้ง่าย ๆ คนมันแม่นกว่า เอ ไอ อ่านสถานการณ์การเมืองในบริษัทได้ นี่คือทักษะที่จะต้องรู้ เพราะว่าเราจะเหนือกว่า เอ ไอ เทคนิคการอ่านคนอีกอันมองตา ดูท่าทางกิริยาดูภาษากาย ไอ้พวกนี้คือ เอ ไอ มันทำไม่ได้อยู่แล้ว เพราะ เอ ไอ มันทำตามสั่งเราถูกปะไอ้ไอ้เรื่องพวกนี้ เอ ไอ ทำไม่ได้ ไม่ใช่แค่ทำตามโจทย์ เทคนิคเล่าเรื่องนะคะ ก็คือ a storytelling นั่นแหละ and communication skill นี่คือการคุยกับคนเป็นหลักอยู่ในองค์กรทำข้อมูล present งาน เล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน บิวให้โอเคนายคะโปรเจกต์ A อันนี้มันดีมากเลยค่ะ คุณจะไปให้ เอ ไอ มันทำแทนเหรอ มันอาทำ present ได้ คนขายงานคนปิดดีลคนพูดก็คือคุณนั่นแหละอาถัดไปมาที่ skill ข้างบนแล้วค่ะพีระมิดก่อนจะไปสู่ Meta Skill นะ Differentiator Skills หรือเขาเรียกว่า skill เชิงกลยุทธ์แล้วกัน strategic value ที่ตัวเองมีให้กับองค์กรนั้นจะทำอะไรได้บ้าง จริงๆ อีสีแดงเนี่ยใช้ได้ทั้งอายุเกิน สามสิบห้า ขึ้นไปหรือกลุ่มเด็กจบใหม่นะ พอ differentiate skill เนี่ยคุณจะไปสามารถสร้างผลลัพธ์เชิงบวกให้กับธุรกิจเขาได้ สามารถไปสร้างรายได้ให้องค์กรได้ แต่เราเชื่อว่า skill สีแดงอันเนี้ยน้องๆอาจจะยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เพราะว่ามันมีความ advance ขึ้นไปนิดนึง อย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างนะคนที่จะอันนี้อาจจะเป็นแนวหัวหน้างานนิดนึงสีแดงเนี่ยคือ negotiate คือทักษะการเจรจาต่อรอง การคุยเรื่องปิดดีลกับลูกค้าได้ยังไง ส่วนมากเราเห็นเซลล์เด็กๆอ่ะคุยได้ในระดับหนึ่ง แต่เวลาจะปิดการขาย อันนี้ถ้าอารมณ์พวกนักขายนะ พอจะปิดการขายปุ๊บ เราจะต้องเรียก supervisor เข้ามา charge sales manager เข้ามาคุยต่อ อันนี้คือมันระดับ skill ที่เป็นหัวหน้างาน แต่มันก็มีบางคนคุณที่อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กลุ่มเพิ่งจบใหม่มา แล้วมี skill พวกนี้ไว้ มันมี เคยเห็นไหมเพื่อนบางคน โอ้โห อายุ ยี่สิบ กว่าทำไมเธอไปเป็น top top sales แล้ววะ เฮ้ยมันเก่งมากเลย มันบอกว่าอะไรรู้ไหมตั้งแต่เด็กแต่เล็กมาเนี่ย เออ ถึงฉันจะอยู่บ้านนอกมาต่างจังหวัด แล้วขายของตั้งแต่ยางพารา เออน้ำขวด คือขายหมดอ่ะ ขายของมาตั้งแต่เด็กเอาอย่างนี้ดีกว่า เร่ขายของ ไอ้พวกนี้จะมี skill นักขายที่ดีมาก แล้วมันเป็น top sales ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ การเจรจาต่อรองเทคนิคการปิดการขาย strategic communication อย่างเงี้ย พวกนี้คือเป็น skill ที่เอาเป็นว่าแน่นมาก คนในองค์กรยังต้องการ skill นี้อยู่ แล้วต้องทำได้จริงด้วยนะ ไม่ใช่แค่ขายเก่งอย่างเดียว ขายนี่ไม่ใช่เฉพาะพนักงานขายนะ ขายโครงการให้บอร์ด ขายให้ committee ได้ ถ้าอยู่มหาชนก็คือ skill presentation skill อะจะบอกว่าอีกอันนึงคือ skill เอาหน้ากับเจ้านายก็คล้ายๆแบบนั้น